เป็นอย่างนี้ได้ยังไง ครั้งหนึ่งทำไมชีวิตเราถึงได้เดินทางมาถึงตรงนี้ หลังจากทุกๆครั้งที่ผ่านมาเรามีแต่ความเจ็บช้ำเรามีแต่ความเสียใจกอดคอร้องไห้แค่สี่คนแม่ลูก เรามาเจอวันนี้ได้ยังไงนะคะ จริง ตลอดเวลาที่ผ่านมานะมันมีแต่ความทุกข์ก็อย่างที่แม่พูดอะค่ะ มีความทุกข์ก็ไม่เคยมีใครถาม มีความสุขก็ไม่เคยมีใครร่วมยินดี จะล้มก็ไม่มีใครดึงขึ้น จะเซยังไงก็ไม่มีใครประคอง ก็อยู่แค่สี่คนแม่ลูก บางครั้งกอดคอร้องไห้ว่าสักวันหนึ่งเราต้องเป็นเรามันต้องมีวันของเรามั่งนะเราก็อยากปลอบลูกอย่างนี้ แล้ววันนั้นก็มาถึงนะ คือเดี๋ยวนี้แม่มองว่าไม่ว่าแม่จะเซซ้ายหรือเซขวาก็จะมี มีผู้ชมและแฟนคลับเนี่ย เหมือนสมมติมีมีแถวอยู่สามแถวแล้วท่านผู้ชมแฟนคลับเนี่ยสองแถวข้าง ส่วนบ้านแม่เนี่ยอยู่แถวกลาง เราจะเซฟทางนี้ท่านผู้ชมก็ประคองทางนี้ จะเซซ้ายเซขวาท่านผู้ชมก็จะประคองเราไว้ เป็นเพราะน้องนุ่นนะคะพาผู้ชมมากมาย ผู้ชมที่ใจดี ผู้ชมที่มีความเมตตาให้ทีมงานเรามาเจอกันนะคะ จริงๆแม่ขอบคุณจริงๆอะค่ะ มันเป็นอะไรที่แม่แม่มองว่า เราไม่ต้องการเงินอะไรจากเขามากมาย เราก็ มีกำลังใจที่ดี มีคนคอยเป็นห่วงเนี่ย มันเป็นที่สุดในชีวิตแม่แหละค่ะ เออขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริงๆ พอน้องนุ่นจริงๆ แล้วแล้วน้องนุ่นมาอยู่กับเรา เราก็จะต้องน้องนุ่นเนี่ยพาคนมาอยู่กับแม่ เป็นคนมาอยู่กับแม่ แล้วพาคนมารู้จักบ้านแม่ แม่ก็ต้องดูแลเขา ดูแลทีมงานเราเป็นอย่างดีนะคะ รับรอง รับรองเลยค่ะ จะทุกข์จะทุกข์จะสุขเราก็ จะประคับประคองกันไป ถ้ามีคนดูให้กำลังใจแบบนี้นะคะ เราจะจูงมือจับมือและเดินไปด้วยกันตลอดค่ะ บางครั้งอ่ะคนเขาไม่ชอบแม่หรอกค่ะ ว่าแม่พูดไม่เพราะ พูดไม่ดี พูดตรงเกินไป แต่บางครั้งเนี่ยเราต้องพูดนะคะ ความถูกต้องต้องมาก่อนความถูกใจ ถ้าคุณทำอะไรแล้วถูกใจแต่ไม่ถูกต้องแม่ก็ทนไม่ได้นะคะ บางครั้งแม่ก็ต้องมาพูดบ้าง แต่ขอบคุณที่ทุกคนเข้าใจแม่ว่าแม่เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยแม่ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ให้รักกันแบบเนี้ยเป็นบางคนก็บอกว่าหนูว่าเป็นพลังเงียบนะแม่เป็นพลังหมด ไม่ใช่หรอกค่ะ ทุกคนคือพลังสำคัญของทีมงานบ้านบารมีทั้งหมดนะคะ แม่รู้ว่าทุกคนมาจากน้องนุ่น แม่ไม่เคยพูดเลยนะ ไม่เคยพูดกับใครเลยว่าทุกวันนี้ดังมาด้วยตัวเอง หรือรู้จักคนได้เพราะทุเพราะตัวเอง แม่จะพูดเสมอว่า ถ้าไม่มีนุ่นก็ไม่มีใครมารู้จักเราแบบนี้ นะคะ ก็ไม่มีใครมารักเราแบบนี้ ไม่มีใครมาประคับประคองเราแบบนี้นะคะ หัวสมองเราคิดอยู่ว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ครั้งหนึ่งทำไมชีวิตเราถึง